สิบ เรื่องสุดช็อกที่ลูฟี่จะได้รับรู้หลังจากศึกเอ็กเฮดจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละว่านะครับหลังจากจบศึกเอ็กเฮดไปนะครับมันมีข่าวสารมากมายเลยล่ะในเรื่องวันพีชนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นยังไม่ได้รับรู้นะครับอย่างน้อยๆลูฟี่ของเราเนี่ยไม่รู้หลายเรื่องเลยนะจึงทำให้คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปอัปเดตให้กับลูฟี่เลยแล้วกันนะครับว่าสิบเรื่องสุดช็อกที่ลูฟี่จะได้รับรู้นะครับหลังจากศึกเอ็กเฮดนะครับในการไปเอลบาฟจะมีอะไรกันบ้างจะมีเรื่องนะครับที่คุณชอบหรือไม่หรือจะมีเรื่องที่คุณคิดว่าโอ้โหลูฟี่ต้องของขึ้นแน่นอนไปรับชมกันเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเริ่มต้นที่เรื่องแรกปู่กราฟหายสาบสูญอีกหนึ่งเรื่องที่ลูฟี่นั้นปัจจุบันยังไม่ได้รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปู่ของตัวเองอย่างกราฟนั้นบุกไปที่เกาะฮาจิโนสึเพื่อไปช่วยเหลือนะครับทางด้านของโคบี้นั่นเองนะครับซึ่งช่วยไปช่วยมานะครับด้วยความสามารถของกราฟแทนที่จะสามารถนะครับรอดมาได้นะครับแล้วก็พาโคบี้มาได้ด้วยปรากฏว่ากราฟนั้นต้องไปปะทะนะครับกับอดีตลูกศิษย์ของตนเองอย่างคุซันนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วต้องการช่วยเหลือทุกคนนะครับเลยสละตนเองนะครับและถูกจับกุมไปซึ่งปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเขานั้นนะครับรอดหรือไม่รอดนะครับหายตัวไปอย่างปริศนาจึงทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจว่านะครับหากลูฟี่รับรู้ว่าปู่ของตนเองนั้นหายสาบสูญไปที่เกาะฮาจิโนสึนะครับลูฟี่จะช็อกแค่ไหนนะครับคือลูฟี่เป็นคนที่รักครอบครัวตัวเองมากๆเลยนะครับเราเห็นได้จากเหตุการณ์ของเอสแล้วจึงทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยว่านะครับหากลูฟี่นั้นรู้เรื่องราวตรงนี้นะครับหลังจากนี้ลูฟี่จะทำยังไงต่อแล้วก็ไปต่อที่เหตุการณ์ที่สองกับความพ่ายแพ้อย่างยับแม่ยับของยุทธัตกับตันคิดแน่นอนว่าพวกเรานั้นรู้แล้วนะครับกับเหตุการณ์ที่คิดนั้นนะครับห้าวนี่แหละนะครับไปที่เกาะเอลบาฟนะครับและไปเจอกับกลุ่มผมแดงของแชงค์นะครับแทนที่พี่แกนั้นจะหนีไปจะหลบไปไม่นะครับกะจะเข้าไปและโจมตีเข้าใส่เอลบาฟจึงทำให้พี่แชงค์ของเรานะครับจัดไปหนึ่งกระบวนท่านะครับทำให้กลุ่มโจรสลัดของคิดนั้นแตกไปซึ่งหนึ่งในสองผู้ร่วมขบวนการนี้นะครับก็จะมีดอรี่กับโบกี้ด้วยจึงเป็นข่าวนะครับที่ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งถึงสองตอนข้างหน้านะครับเดี๋ยวดอรี่โบกี้บอกกับลูฟี่เองแหละครับว่าคิดนะครับหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับที่ร่วมมือกับลูฟี่ที่วาโนะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับยับแม่ยับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่รู้นะครับว่าคิดนั้นเป็นตายร้ายดียังไงแต่เชื่อได้ว่านะครับลูฟี่ที่รับรู้ข่าวนี้ก็ช็อกพอควรเลยนะเพราะว่าเพิ่งเจอกันไปนะครับไม่นานเท่านั้นเองนะครับกลับกลายเป็นว่ากลุ่มในตอนนี้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปต่อที่เหตุการณ์ช็อกที่สามนะครับกับความพ่ายแพ้ของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ลูฟี่นั้นต้องช็อกแน่นอนเพราะว่าลูฟี่นั้นค่อนข้างสนิทเลยนะกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอนะครับและลอนั้นเนี่ยดันไปถูกหนวดดำนั้นดักตบนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าเจ้ามอร์แกนนั้นจะเล่นข่าวนี้ด้วยนะครับและเชื่อว่าก็คงจะมีข่าวเล็ดลอดออกมาแล้วว่าลอนั้นรอดนะแต่ลูกเรือคนอื่นนั้นแทบไม่รอดเลยก็คือจะมีรอดแค่ลอกับเบโปเท่านั้นจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับลูฟี่ที่รู้ข่าวเนี่ยช็อกแน่นอนและหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยลูฟี่นั้นนะครับต้องอยากช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอแน่นอนนะครับอันนี้ผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับลูฟี่นั้นจะบุกเข้าไปนะครับที่เกาะฮาจิโนสึเลยหรือเปล่านะครับอย่างน้อยๆก็ยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวเลยเพราะว่าช่วยเหลือนะครับทั้งปู่ของตัวเองอย่างกราฟแล้วก็ลูกเรือของลอนะครับเผลอๆเป็นอีเวนต์ใหญ่ก็ได้นะในอนาคตจะเป็นหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะครับที่ลูฟี่นั้นจะได้รับรู้นะครับหลังจากที่เขานั้นนะครับออกมาจากเกาะเอ็กเฮดไปต่อที่เหตุการณ์ที่สี่นะครับกับเหตุการณ์ที่เรรี่นั้นนะครับสั่งสอนหนวดดำก็คือขับไล่หนวดดำนั่นเองตอนที่หนวดดำนั้นบุกไปนะครับเพื่อต้องการตัวของแฮนค็อกนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นช็อตหนึ่งนะครับที่เรรี่นั้นโชว์ความเก๋าของตนเองในการข่มขู่นะครับหนวดดำไปทั้งที่จริงแล้วเรรี่ก็ยอมรับเลยแหละครับว่าหากเขานั้นต้องต่อสู้กับหนวดดำในตอนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับด้วยความที่ตนเองนั้นแก่ขึ้นนะครับอีกทั้งนะครับหนวดดำในตอนนี้ก็แกร่งสุดๆเลยนะครับซึ่งข่าวเนี่ยยังไงนะครับก็ต้องมีออกมาแน่นอนนะครับซึ่งลูฟี่ก็น่าจะช็อกแหละเพราะว่านะครับแฮนค็อกนั้นเป็นผู้มีพระคุณของตนเองไหนซิลเวอร์เรรี่นั้นต้องไปช่วยเหลือนะครับก็คือมันเป็นสถานการณ์นะครับที่ค่อนข้างบานปลายเลยนะครับก็คือเกือบไม่รอดนะถ้าหากนะครับเรรี่ไม่เข้าช่วยเหลือในตอนนั้นไปต่อที่เรื่องที่ห้านะครับกับเหตุการณ์สุดช็อกหลังทุกคนทั้งโลกนั้นได้รับรู้ความจริงแน่นอนว่ามันจะเกิดเป็น Butterfly Effect แน่นอนนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่คนทั้งโลกนั้นได้รับรู้ว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมโลกนะนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรืออะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้โจรสลัดนั้นก็พยายามนะครับจะคว้าวันพีชมากยิ่งขึ้นหรือถ้าใครที่กลัวเนี่ยก็พยายามหาวิถีทางนะครับที่จะรอดชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมให้ได้ซึ่งมันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ช็อกนะครับไม่ใช่แค่ลูฟี่หรอกคนทั้งโลกเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นะครับที่แปลกๆมากมายหลังจากนี้มันจะเป็นเหตุการณ์นะครับเช่นคนอาจจะมาล่านะครับในตัวของลูฟี่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าต้องการแย่งชิงนะครับรถพนิกิฟสีแดงหรือนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้คนนั้นต่างเดือดร้อนนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ feel แบบว่าพอโลกแตกอ่ะผู้คนนั้นเนี่ยก็คือไม่คิดจะทำอะไรแล้วบางคนก็คืออย่างนี้ก็ทำไปเลยสิ่งผิดกฎหมายกลัวทำไมเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะครับวันสองวันข้างหน้ามันจะเกิดความปั่นป่วนมากเลยนะครับเกินกว่าที่นะครับจะสามารถนะครับต้านทานเอาไว้ได้ไปต่อที่เรื่องที่หกนะครับข่าวคูมะก่อนหน้านี้นะครับบุกไปที่แมริจัวนะครับแน่นอนว่าก่อนที่คูมะนั้นจะมาที่เกาะเอ็กเฮดนะครับคูมะนั้นไปที่แมริจัวมาก่อนนะครับและได้ไปไปปะทะนะครับกับอาคาอินุซึ่งแน่นอนว่าอาคาอินุนั้นโคตรเก่งโคตรเทพอยู่แล้วนะครับคูมะนั้นรอดชีวิตมาได้ถือว่าบุญมากแล้วแต่คูมะนั้นก็เจ็บหนักด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์สุดช็อกเลยล่ะเพราะแน่นอนว่าหากลูฟี่รับรู้นะครับเฮ้ยคูมะนั้นเนี่ยคือคือผ่านศึกมาตรงนั้นซึ่งมันต้องมีคนเห็นแน่นอนอยู่แล้วและก็คงเกิดเป็นข่าวนะครับก็คงจะเป็นอะไรที่ช็อกนะครับว่าเฮ้ยคูมะรอดมาได้ยังไงและความเสียหายต่างๆของคูมะนั้นนะครับถึงเป็นขนาดนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าลูฟี่นั้นก็เคยมีเรื่องบาดหมางนะครับกับอาคาอินุมาก่อนก็คือเกิดไม่รอดนั่นแหละจนเกิดเป็นรอยแผลเป็นกลางหน้าอกนะครับก็นับได้ว่ารอดมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องบุญแล้วอีกหนึ่งเรื่องราวสุดช็อกนะกันหลังเหตุการณ์เอ็กเฮดนะครับที่ลูฟี่นั้นบุกเข้าไปแล้วก็ไปต่อที่เหตุการณ์ที่เจ็ดนะครับการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของกองทัพคณะปฏิวัตินะครับจากปากของลิลิธแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ลิลิธหนึ่งในเวก้าพังนั้นก็อยู่กับลูฟี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมซึ่งลิลิธนั้นเนี่ยหรือว่าพวกเวก้าพังติดต่อนะครับกองทัพคณะปฏิวัติมาโดยตลอดเลยนะครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ที่มันเลวร้ายของกองทัพคณะปฏิวัติต่างๆมากมายเดี๋ยวลูฟี่นั้นต้องได้รับรู้นะครับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะครับเกี่ยวกับพ่อของเขาเกี่ยวกับพี่ชายร่วมสาบานของเขาอย่างซาโบ จึงเป็นหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เชื่อว่าจะมีข่าวช็อกๆละกันที่ลูฟี่จะได้รับรู้นะครับจากปากลิลิธหรือแม้กระทั่งนะครับอาจจะไม่ได้ออกจากปากลิลิธก็ได้แต่จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนเกี่ยวกับกองทัพคณะปฏิวัตินะครับเพราะตอนนี้กองทัพคณะปฏิวัตินั้นก็ค่อนข้างเมนเมนะที่ถูกจัดการนะครับคือฝั่งกองทัพคณะปฏิวัตินั้นกำลังถูกไล่ล่าเลยและยิ่งมีการปรากฏขึ้นของปาคีอัศวินเทพที่พยายามไล่ล่ากองทัพคณะปฏิวัติอีกนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับจะเกิดเรื่องราวช็อกๆที่ลูฟี่ต้องช็อกหลังจากนี้ ไปต่อที่เรื่องที่แปดนะครับการอัปเดตค่าหัวนะครับหลังศึกเอ็กเฮดนะครับก็คือพวกลูฟี่นั้นสร้างวีรกรรมวีรเวรไว้เยอะเลยเนาะหลังศึกเอ็กเฮดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่พวกค่าหัวนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือใครก็แล้วแต่ที่สร้างวีรกรรมตรงนั้นจะพุ่งสูงปี๊ดนะครับลูฟี่มีช็อกอีกแน่นอนนะครับกับค่าหัวของเขาจะเพิ่มขึ้นเผลอๆนะครับขึ้นไปแบบก้าวกระโดดเลยหรือบางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะแต่ต้องช็อกกันอยู่แล้วคนในกลุ่มหมวกฟางเพราะพวกเขานั้นนะครับก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละเวลาค่าหัวของตัวเองนั้นถูกเพิ่มขึ้นในแต่ละครั้งไปต่อที่เรื่องที่เก้านะครับกับข่าวเรื่องทหารเรือนั้นถูกสังหารนะครับก็คือทหารเรือทีโบนนั่นแหละถูกสังหารนะครับเพราะว่าองค์กรคอสกิลนั้นได้ตั้งค่าหัวเหล่าทหารเรือนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยนะโอเคแหละอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่ก็เป็นข่าวที่ช็อกนะเพราะว่าพวกลูฟี่นั้นเติบและโตมากับในยุคนะครับที่โจรสลัดนั้นถูกไล่ล่ามาโดยตลอดเลยนะครับทหารเรือนั้นเป็นฝ่ายที่ไล่ล่าแต่ปัจจุบันนี้ทหารเรือนั้นก็ถูกไล่ล่าได้ด้วยเช่นกันนะครับด้วยองค์กรคอสกิลนะครับของบากี้ซึ่งลูฟี่ก็รู้แหละครับว่าบากี้มันกระจอกนะครับมันก็คงออกแนวช็อกๆแหละว่าเฮ้ยทำไมองค์กรนี้มันดูโหดเหลือเกินนะในการล่าค่าหัวคนอื่นได้แล้วก็เกิดผลกระทบนะครับกับการตายของทหารเรือคนหนึ่งจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าอาการ reaction ละกันนะครับไม่ใช่แค่ลูฟี่หรอกคนในกลุ่มหมวกฟางจะเป็นยังไงนะครับอย่างโรบินนั้นก็คงแบบฉงนน่าดูเลยนะครับว่าเฮ้ยทหารเรือถูกไล่ล่าได้ด้วยเหรอด้วยเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่สิบเรื่องสุดท้ายการเคลื่อนไหวของรัฐบาลโลกหลังจากนี้นะครับก็คือหลังจากเหตุการณ์เอ็กเฮดนั้นมันคงเป็นอะไรนะครับที่วายป่วงที่ผมพูดไปว่านะครับในฝั่งของประชาชนแต่ฝั่งของทหารเรือรัฐบาลโลกนั้นก็ด้วยเช่นกันพวกเขานั้นคงมีการเคลื่อนไหวอะไรแปลกๆนะครับเช่นอาจจะเป็นการควบคุมคนมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะเอาปาซิฟิต้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ในการจัดการนะครับคุมฝูงชนหรือนะครับกดขี่ผู้คนนะครับให้อยู่ภายใต้การปกครองของตนเองจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับว่ารัฐบาลโลกนั้นจะทำยังไงและยิ่งภายใต้การควบคุมของอาคาอินุนะครับที่เฮียแกนั้นไม่สนแปดสนสี่อยู่แล้วอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับคงเป็นเหตุการณ์สุดช็อกแน่นอนนะครับที่จะได้เห็นนะครับเกี่ยวกับโลกวันพีชภายใต้การดูแลของฝั่งรัฐบาลโลกหลังจากนี้นะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับสำหรับสิบเรื่องที่ลูฟี่นั้นน่าจะช็อกเลยนะครับหลังจากศึกเอเคนะครับเป็นการอัปเดตข่าวสารของโลกวันพีชและทุกคนคิดว่าเรื่องไหนนะครับที่แบบว่าโหยลูฟี่แบบโอ้โหโคตรของขึ้นเลยนะครับถ้าให้ผมเดานั้นก็คงจะเป็นเรื่องของปู่กราฟนะครับหรือเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องของลอยอย่างเงี้ยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวนะครับที่ค่อนข้างช็อกนะครับสำหรับลูฟี่มากๆเลยและทุกคนนั้นคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ